Z T V.
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้ เอก็มีเรื่องราวแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันได้เลยค่ะ
บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ผู้ร่วมสนับสนุนหลักการแข่งขันมวยไทยโลกไทยไฟท์จัดเต็มเปิดศึกการแข่งขันมวยไทยระดับโลกไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสาม เศรษฐีเรือทอง ณ ลานกิจกรรมวัดพุน้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี นำขุนพลทีมนักชกไทยก้าวสู่สังเวียนเกียรติยศ ร่วมปะทะลีลาแม่ไม้มวยไทยกับนักชกจากนานาประเทศทั้งในแบบสวมนวมและแบบคาดเชือก พร้อมจัดเต็มความสนุกสุดมันภายใต้บรรยากาศแสงสีเสียงสปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์ตามแบบฉบับไทยไฟท์ คู่เด่นชกแบบสวมนวมรุ่น หกสิบห้า กิโลกรัม เป็นการชกกันระหว่างสุขสวัสดิ์แสงมรกตแชมป์ศึกอีซูซุคัพครั้งที่ สามสิบสอง กับนิกิต้าบาซิตอฟ นักชกพันแกร่งจากรัสเซีย ตลอดการชกทั้งคู่แลกอาวุธแม่ไม้มวยไทยกันอย่างไม่มีใครยอมใคร และก็เป็นสุขสวัสดิ์แสงมรกตที่ออกอาวุธได้ชัดเจนกว่าคว้าชัยชนะไปอย่างสมศักดิ์ศรี
えーまずですね、えー今日。
ท่านประธานก็ขอแสดงความยินดีกับสุขสวัสดิ์แสงมรกตนะคะ ที่สามารถผ่านรอบแรกของไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสาม ได้ ด้วยความสามารถและก็ทักษะอันโดดเด่นของน้องเองท่านประธานก็อยากจะให้สุขสวัสดิ์เนี่ยพยายามอย่างดีที่สุดในรอบรองชนะเลิศ รอบชิงชนะเลิศ อยากให้น้องเอาถ้วยพระราชทานมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทย เป็นเกียรติยศกับประเทศไทยด้วยค่ะ
ร่วมชมและเป็นกำลังใจให้สุขสวัสดิ์แสงมรกตแชมป์อีซูซุคัพคนล่าสุดในการแข่งขันมวยไทยระดับโลกไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ณ ลานกิจกรรมคุ้งบางกระเจ้า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ห้ามพลาดนะคะ